Paco Hotel Beijing Lu เป็นโรงแรมที่หม่ามี้พักใน 2 คืนแรกที่เราไปเที่ยวกวางโจว Paco Hotel เขามีหลายสาขานะ แต่เราเลือกสาขานี้เพราะว่าอยู่ใจกลางเมืองเลย อยู่ใกล้ถนนเป่ยจิงลู่ Metro Station เป่ยจิงลู่ ใช้เวลาเดินจากโรงแรมแค่ 5 นาทีเท่านั้นก็ถึงแล้ว โรงแรมนี้จะมีแค่ 2 ชั้นเท่านั้นนะ ชั้นล่างจะเป็นล็อบบี้ มีชากาแฟฟรีให้กินทั้งวันเลย น้ำเปล่าก็สามารถขอเพิ่มได้ด้วย ลงจากเครื่องตอนเช้า มาถึงโรงแรมก็ประมาณ 10 โมง พนักงานใจดีมาก เช็คอิน 3 ห้อง เปิดห้องให้ก่อน 1 ห้องเพื่อให้ไปเก็บของและพักผ่อน มี amenity kit สำหรับเด็กๆด้วย ทั้งแปรงสีฟันและรองเท้า slipper สำหรับ facility ในห้องคือครบครันมาก ทั้งสบู่ยาสระผมครีมนวดผม โลชั่น รองเท้าฟองน้ำ และ slipper เรียกว่าไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์อาบน้ำอะไรมากันเลย ห้องน้ำไม่มีฉากกั้นนะ แต่จะแบ่งเป็นห้องสุขาและห้องอาบน้ำ โซนอ่างล้างหน้าก็จะโล่งๆหน่อย นอกจากนี้เขายังมีผ้าเช็ดตัวและชุดคลุมให้ด้วย อุปกรณ์คือดีงามทุกอย่างเลย เตียงนอนที่นี่ค่อนข้างใหญ่นะบ้านเรานอน 4 คนกันสบายๆเลย แถมนอนสบาย หลับสบายด้วย ภายในห้องเขาจะจัดน้ำเปล่าไว้ให้ 2 ขวด นม 2 กล่อง ชากาแฟมีพร้อม หัวปลั๊กแบบของไทยและ USB ครบเลย สำหรับสายออกกำลังกาย ห้องฟิตเนสเขาก็มีนะ อุปกรณ์ออกกำลังกายก็มีหลายอย่าง เลือกได้ตามใจชอบ ถัดมาเป็นห้อง laundry มีทั้งเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้า ที่ตากผ้าและเตารีด ห้องนี้ฟรีทุกอย่างเลยนะ บ้านเราได้มาใช้ด้วย เพราะว่าชุดเปียกฝน เดินมาเจอน้อง robot ตัวนี้ เขาให้บริการของจากล็อบบี้ไปยังห้องด้วย อยากจะขอน้ำให้น้องไปส่งที่ห้อง แต่สื่อสารภาษาจีนไม่ได้ อดเลย ห้องพักของเรารวมอาหารเช้าสำหรับ 2 ที่ พอถามราคาอาหารเช้าสำหรับเด็กพี่พนักงานใจดี ให้กินฟรีกันทุกคนเลย อาหารเช้าของที่นี่ถือว่าดีงามเลยทีเดียว เพราะมีอาหารจีนหลาย ๆ อย่างที่เราชอบ ทั้งซาลาเปาก๋วยเตี๋ยว ข้าวผัดข้าวต้มก็มี นักเก็ตเฟรนช์ฟรายคือเด็ก ๆ กินได้ถูกใจทุกอย่างเลย บ้านไหนมี plan จะมาเที่ยวเมืองกวางโจวมามีขอแนะนำ Paco Hotel สาขาเป่ยจิงลู่เลยค่ะ เพราะว่าทำเลดี ราคาก็ไม่แพง เราจองมาคืนละ 2,000 นอนได้ 4 คนตกคนละ 500 ถือว่าคุ้มมาก พนักงานใจดี แถมอาหารเช้าเด็กฟรีอีกต่างหาก จองผ่าน Trip.com คือไม่มีปัญหาอะไรเลย ใครสนใจมามีใส่ลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วนะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปตะลุยที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะ